ให้เราได้มาจัดกิจกรรมนะคะสำหรับในช่วงนี้ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะแฟนคลับทุกคนอดใจรอกันสักครู่ตบน้ำมันตบน้ำมันกันไว้นะคะ
นะคะ ซับหน้าไว้ก่อนเลย
เออซับหน้าไว้ก่อนเลย
นะ อีกสักครู่หนึ่งได้ meet and greet นะคะใกล้ชิดเลย
ใช่แล้ว ค่ะ ตบหน้ามัน
ตบ
คือคือแบบว่าไม่ใช่เดี๋ยวคนอื่นจะสวยกับเราไงตบหน้ามันตบหน้ามันเกี่ยวไหม
ตบหน้ามันนี่ตบหน้าเราหรือเปล่า การอิจฉากันเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นการถ่ายภาพหมู่นะคะ เป็นภาพความประทับใจนะคะกับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะคะกับ ซี พี เติมชีวิตที่ดีนะคะกับ ซี พี นั่นเองกับแห่งค่วามสุขช่วงหนึ่งนะคะ
นี โอ้โห อ่าเรียบร้อยต่อกันที่คุณพัทราค่ะ
คุณพัทราค่ะ
คุณพัทรานะคะอ่าด้านนี้สวัสดีค่ะ
ด้านนี้เลย ก็เป็นรูปที่ถ่ายปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกได้นะคะในกระเป๋าตรงกระเป๋าสตางค์นะคะทั่วไปได้เลย
ใช่ค่ะ
นี่นะ
ค่ะแล้วก็
ต่อไปค่ะ
คุณเปิ้ลนะคะคุณเปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ลตลาดนี่มายังไงเอ่ย
อยู่ไหนเอ่ย
คุณเปิ้ลตลาดอ๋อคุณเปิ้ลตลาด
เรียนเชิญค่ะ
อ่ะคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลตลาดนะ อ๋อให้น้องนะคะ
อ๋อให้น้องถ่าย
ใจดีจังเลยอ่ะมีมีใครจะสละสิทธิ์ไหมให้ฟ้าถ่ายมีไหมไม่โอ้มีน้ำใจกันมาก
น้องคนนี้เขาปลื้มอยู่ คุณเราคงจะต้องตบตีกันเล็กน้อยนะคะ
อ๋อเหรออ่ะเรียบร้อย
แย่งเล็ก
ต่อไปคุณอ้อยค่ะคุณอ้อยคุณอ้อยค่ะ
คุณอ้อยค่ะ
คุณอ้อย
อยู่ไหนคะ คุณอ้อยอยู่ด้านไหนเอ่ย
คุณอ้อยนับหนึ่งคุณอ้อยนับสองคุณอ้อยนับสามมาสี่อีกแล้วอ่ะ
นี่คะ
ยังจ้ะ
ไม่ได้เลยนะ
อ้อยหนึ่งอ้อยหนึ่งอ้อยหนึ่ง
มีสองอ้อยอ้อยหนึ่งค่ะ
เอออ้อยหนึ่งอ๋ออ่ะได้จ้ะอ้อยหนึ่ง
อ้อยหนึ่งปะคะ เออ
อ๋อ จริงเหรอนี่ไง
น่ารักมากเลย
เข้าทางเลยเข้าทางเลยล้อเล่นค่ะ
ไหนมีใครเอ่ยใครเอ่ยนะคะสำหรับร่วมกับผู้บริหารนั่นเองนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะใคร อ่าเรียบร้อยอ๋อขอถ่ายรูปหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาเปลี่ยนเปลี่ยนฟิล์มนิดนึงนะคะ
อีกหนึ่งรูปนะคะ เปลี่ยนฟิล์มนิดนึงเปลี่ยนฟิล์มนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องถามผู้บริหารบ้างละเป็นไงคะวันนี้ได้เจอน้องนัททิวชอบไหมอยากได้เป็นลูกชายไหมอยากได้ ได้เลยนะ
เออ
เอาแรง
พี่ฟ้าทำไม
โอ้โหเปิดประเด็นเปิดประเด็น
ถามอะไรแบบนั้นเขาก็ต้องแบบนะ
มีหน้าล่ะ
อยากได้เป็นแฟนเราบอกอยากได้
สบตาเราให้เราถามตลอดเลยอยากได้เป็นแฟนมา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 
อ่ะ
ถ่ายจากกล้องโพลารอยด์นะคะเออ
ยิ้มใหญ่แล้ว มองที่กล้องโพลารอยด์นะคะ ป๊าบ อ่ะโอเค โทษนะคะโทษไหมคะ อ๋อ
เอารูปเดียวหรือว่าสามรูปเอาพอแล้วนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนถ่ายเชิญ
ตั้งวงเลยนะคะเชฟเข็มกับน้องนัททิว
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเปิดจะเปิดข่าวเรื่องของเชฟเข็มนิดนึงต้องมีการเจาะลึกใช่ไหมที่น้อง Natthew พูดเอาไว้ใช่ไหมคะ
แยกไม่ออกเลย ใช่แล้ว
สองใบเนาะอ่ะสองใบนะคะเป็นที่ระลึก
เป็นที่ระทึกนิดนึง
น้อง Natthew อยากจะทำอะไรไหมคะนอกจากจะยืนเฉยๆแล้ว
เนอะ ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เราก็อยากจะยิ้มไงเราก็อยากจะยิ้มไงอ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ตายละอ่ะอีกหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวรบกวนถ่ายอีกหนึ่งท่านก่อน
อีกหนึ่งท่านนะคะเรียนเชิญ
ค่ะเชิญเลยค่ะมาเป็นคู่เลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ ถ่ายไหมคะอ่ะถ่ายเลยเอาคุณลูกค้านะคะ อ่าจาก ซี พี นะคะ
ค่ะ
ที่ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ ซี พี ค่ะมาให้พวกเราได้อิ่มอร่อยกันนะคะมีหลายสูตรเลยวันนี้อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวต่อเลยนะคะต่อเลยสำหรับแฟนคลับ
ต่อไปเป็น อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับละครนะคะที่บอกไปนะคะในชื่อเรื่องของวัยป่วนก๊วนล่าฝันนะคะที่จะอวสานวันนี้แล้ว
ค่ะ วันนี้ ใช่แล้วก็ติดตามผลงาน
ไปดูน้องไม้ไปดูน้องไม้
เหนือมนุษย์
เหนือมนุษย์
ในกี้ลองทำดูซิเหนือมนุษย์ยังไง
เอาไม่ใช่หรอเริ่มหน่อยเริ่มกลัวเรามีขู่
เออ
ไม่หนูเป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะบางทีก็ขำอยู่บ้านคนเดียวก็บ้าๆ
เออ มีน่าไม่มีเพื่อนเนาะ
โอ๊ยก็ ตายแล้วเมามาก
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปดูนิดนึงอันนี้ได้ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมคะได้ลายเซ็นหรือยังคะได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะน่ารักมากนี่
นะคะ ด้านนี้ก็ยังลุมกันอยู่นะสำหรับท่านใดที่มีกล้องส่วนตัวมานะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปนะยังเก็บภาพไม่ได้ตอนนี้ก็
ใช่
นำกล้องส่วนตัวของคุณนะคะมาเก็บภาพในช่วงเวลาสุดท้ายนะคะความรู้สึกดีๆในช่วงของท้ายในวันนี้กิจกรรมในวันนี้เลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะคนไหนที่อยากจะถ่ายรูปฟ้าแล้วก็กี้แล้วก็
นะคะกับ น้องนัททิว
Natthew รอสักครู่
ค่ะ
ช่วงสุดท้าย
เดี๋ยวนะ
ฮะ
มีกี้ด้วย
มีกี้ด้วยมีเราด้วย
มีเราด้วย
เป็นแต่ช่วงสุดท้ายจริงๆ
ก็คือบอกเป็นในๆว่าแจกลายเซ็นอย่าอย่าเพิ่งรีบกลับน้องนัททิว รอพี่กี้กับพี่ฟ้าก่อน
มา ขอส่วนตัวนะคะไหนขอดูรูปด้านนี้นิดนึงค่ะดูรูปนิดนึงค่ะโอ้โห
อ่ะขอส่วนตัวนิดนึง ด้านนี้
หล่อเนาะ
ก็บอกแล้วว่าเขาวิเคราะห์หุ้นคุณดูสิ
อ่าเป็นไง
อ่านี่เคอีนะกำลังขึ้นดาวโจนส์
เจ๊เจ๊ได้ไม่ใช่แหละ
เอาไม่ใช่เหรอเพราะมีท่าแบบว่าจับทางนิดนึง
แล้วใส่เสื้อสีเขียวมาไงใส่เสื้อสีเขียวมาถ่ายรูปมาขึ้นเลยเพราะเป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วยนะคะ ทำไมเขาถึงชอบสีเขียวต้องถามนิดนึง
แหม ไม่บอกเลยอ่ะ
มีไหม มีความหมายไหมคะ
เขาได้บอกไว้ไหมคะ
อ๋อธรรมชาติใช่ไหมเออ
เป็นธรรมชาติ ดิฉันก็ธรรมชาติค่ะ
อะไรคะ
อารมณ์โทษ อย่างแรงด้วยนะคะ
นึกว่าหน้าตามาธรรมชาติมาก ไม่เกี่ยว
ลงโทษไม่นะตื่นมาก็ขนตายาวแบบนี้เลย
เออ
เปรียบเสมอเหมือนกับสามหนึ่งหก
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ที่เข้าน้ำมาทำอะไร
ติดขนตา <laughs> อุ้ยตายแล้วเมาแรงมากแรงสุดนะคะมีเหลืออีกไหมคะสำหรับท่านใดที่ถ่ายรูป
อ่ะ
แล้วก็
จะถ่ายรูปเดี๋ยวจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะ
ยังไม่ได้เซ็นลายเซ็นนะคะช่วงโค้งสุดท้าย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวน้อง Natthew เนี่ยมีนัดนะคะเดี๋ยวจะไป
นัดกับเราสองคน
ไปทานข้าวด้วยกันเอ
อืมเบาๆ
อ เบา
ถามเขาหรือยังถามเขาหรือยังนะคะ
สังเกตเขาไม่มองไม่มองนะ
นี่เอาไก่ไปกินเอาไก่ไปกิน
อ๋อ จะได้จะได้หยุดใช่ไหมคะหยุดพูดสักทีเอาไก่ไปกิน
จะได้หยุด ตายแล้วเมาแรงสุดมากเลยอ่ะ
อ่ะคุณต้อมคุณต้อม
ในช่วงนี้นะคะก็
อ๋ออันนี้เป็นอะไรคะคุณต้อม นี่
เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเป็นบัตรอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวต้องไปดูต้องดูอ่ะ
นี่เขาใส่เสื้อ The Winner อยู่ด้วยนะ The Winner Project
ใช่เขาไปดูไปดูคอนเสิร์ตมา
อืม
มีคนไหนอยากจะ รับลายเซ็นอีกไหมคะเดี๋ยวจะให้น้องได้ไปพักผ่อนแล้วนะคะ
มีอีกไหมคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะ ล่ำลากันนะคะ
อ่ะปากกาใครด้วยปากกาใครด้วย อ่ะเรียบร้อยโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้แฟนคลับคะแฟนคลับแฟนคลับเดี๋ยวน้องจะไปแล้วนะมาล่ำลาน้องหน่อยแล้วแล้วแอดเอ
อ่ะ แฟนคลับขาน้องจะไปแล้วนะ
อ๋อเออลืมไปลืมไปเดี๋ยวจะไปไหนต่อคะจะไปไหนต่อ
ไปงานของคลื่นวิทยุครับที่สยามครับผม
อ๋อไปที่สยามต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็กลับมาดินเนอร์กันที่บ้านนะอย่าลืม
ครับ
<laughs> แรงสุด
แรง อ่ะขอเสียงปรบมือกับน้อง Natthew ด้วยค่ะ
เอาจับมือนะคะ เย้นะคะ
เย้ อ่ะ